สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เริ่มปรับตัวทำแบบฝึกหัดกันได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆทำไปทีละหน้านะคะ สู้ๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูแตงกวาจะมาพาเด็กๆไปฝึกเขียนเลข1ถึง50เลขไทยและเลขอาราบิกกันนะคะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ
ค่ะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าตามตัวอย่างครูแตงกวานะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนตัวเลขกันนะคะ จงคัดตามและหัดอ่านนะคะ บรรทัดแรกจะเป็นเลขอาราบิกนะคะ บรรทัดที่2นะคะจะเป็นเลขไทยค่ะ เด็กๆเอาเลข1นะคะ เด็กๆเห็นจุดไหมคะ มันจะมีจุดอยู่นะคะ ให้เด็กๆเขียนเลข1ให้ตรงกับจุดนะคะ เลข1อาราบิกนะคะ แล้วก็เลข2อาราบิกค่ะ ให้ตรงกับจุดนะคะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วก็มาเขียนเลข1ไทยค่ะ นี่นะคะ เลข2ไทยค่ะ เขียนให้ตรงจุดเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆเขียนต่อให้เสร็จเลยนะคะ จนถึง50เลยค่ะ ค่ะ เด็กๆค่อยเขียนไปทีละหน้านะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่อไปนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆเขียนไปทีละหน้านะคะ เขียนจนกว่าจะถึงเลข50เลยนะคะ เด็กๆ เวลาเขียนเด็กๆก็ต้องฝึกหัดอ่านไปด้วยนะคะ นะคะ ค่อยๆทำนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะ จนถึง50เลยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ แบบฝึกหัดสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆค่อยๆทำไปนะคะ และอย่าลืมอยู่ที่บ้านฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ค่ะ
ค่ะ คุณครูทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูปิ๊กและคุณครูแตงกวาต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ